เป็นไร
ไม่เป็นไรเอาเลยเอาเงิน
กลับเมื่อไหร่คะ
รถบัส รถกลับบัสรถบัส
อ๋อขับรถบัส
ใช่ใช่
อ๋อหนูมากี่วันคะ
พรุ่งนี้กลับกรุงเทพแล้ว
พรุ่งนี้กลับกรุงเทพ
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างคะ
ตัวเล็ก ไปที่นี่ไป
ตัวจริงหนูสวยมาก
ที่สวยเหมือนกัน
ตัวจริงหนูสวยมาก
อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ หนูเอาเสืออันนี้ไม่เอาอันนี้ใช่
เอาให้ทีมงานไงลูก
ไม่เป็นหนูอยากกินอันนี้
อ๋อได้ค่ะ
อันนี้ตู้อันนี้อร่อยมาก
อ๋อสุกี้
ใช่ใช่
อร่อยมาก
ใช่อันนี้
อันนี้เอาไว้โอเคค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
ไม่เอาไม่คิดเงิน
เท่าไหร่คะ
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา สุโขทัยยินดีต้อนรับค่ะ
เท่าไหร่คะ
ไม่เอาค่ะ
เท่าไหร่คะ
ไม่เอา
เอาเลย
สุโขทัยให้
เอาเลย
สุโขทัยน่ารัก
ฉันรู้นะ
ขอบคุณค่ะ
เท่าไหร่
ไม่เอาสุโขทัยเลี้ยง ไม่เอาลูก
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาเลย
เอา20 บาทเอา20
100 บาท
ไม่ถึง
20 บาท
20 บาท
ไม่ใช่
ไม่เอา
ตัวน้อยๆเนาะ
เอาเลย
อันนี้ตะเกียบลูกตะเกียบไม่เอา
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เอาน้ำมาฝากค่ะ
เงินทอน
จะเรียกว่าอะไร
ตู้หู้เงินทอนค่ะ เป็นดาราที่สวยและใจดีมากใช่ค่ะ
ใช่ไหม จริงเหรอ จริง
ขายคนอื่น60